สิบเจ็ด สัปดาห์หมอซาวน้ำในสมองน้องเยอะจะเป็นอะไรไหมคะ โอเค อันนี้น้ำในสมองใช่ไหมคะ ถ้าน้ำในโพรงสมองเยอะนะคะ แนะนำตรวจติดตามเป็นระยะนะคะ ว่ามันเยอะ มากขึ้นไหมนะคะ และถ้ามันเยอะมากขึ้นจริงๆนะคะ อาจจะต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ เพื่อดูโพรงสมองน้อง ดูโครงสร้างสมองน้องนะคะ ว่ามีปัญหา ที่ตรงไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรง เอ่อ หมอจะพูดเป็นภาษาไทยว่าไงดี เอ่อ ถ้ามีปัญหาตรงเส้นใยที่เชื่อมระหว่างสมองสองฝั่งไม่มีนะคะ อันนั้นก็คือ น้องจะมีพัฒนาการที่ไม่ดีแบบรุนแรงนะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นกลุ่มที่มีการอุดตันของน้ำในโพรงสมองนะคะ อันนั้นเนี่ยสามารถผ่าตัดหลังคลอดได้โดยการระบายน้ำนะคะ ที่อุดกั้นเนี่ยลงในช่องท้องได้ อันนั้นพยากรณ์โรคจะดีกว่า นะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเอ่อมันขยายมากขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่จะตัดที่เกิน สิบ มิลนะคะ ถ้ามันเกินเนี่ยอาจจะต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ ดูนะคะ อืม ว่ามันมีการไม่ฟอร์มของ corpus callosum หรือเปล่านะ ก็คือเส้นใยที่เขาทำหน้าที่ประสานการทำงานของสมองสองฝั่งนะคะ